สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ใหม่ก็จะพาแม่เนาะ ค่อนข้างที่จะมืดมาก <laughs> พาแม่แล้วก็พาคุณยายนะคะ ไปเที่ยวงานปอยลอยกระทงที่แม่สายนั่นเองนะคะ จะมืดนิดนึงเนาะ ดูแม่กับคุณยายนะคะ เดินนะคะ เหมือนเชียงตุงเลยนะคะ บรรยากาศเชียงตุงเลยเดินไปงานปอยนะคะ แถวใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ ที่เขาจัดเนาะคือซึ่ง ไม่เคยเห็นมีใครเดินแบบนี้นะ <laughs> เดินกัน พาสองเฒ่านะคะ ไปแอ่วงานปอยหรือว่างานลอยกระทงนั่นเองค่ะ คิดว่าเป็นเชียงตุงนะคะ ก็เลยแบบว่าเดินไปเหมือนที่เชียงตุงสมัยก่อนก็ใช้การเดินไปแอ่วงานปอยอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ถึงแล้วงานนะคะ อยู่ตรงนี้เอง ดับแล้วล่ะ สวัสดีค่ะน้องหยก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้ว
ไหนบอกว่าคนไม่เยอะไงเยอะมากเลย ตามน้องหยกมานะคะ น้องหยกจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวงานลอยกระทงที่แม่สายใกล้ๆป่าหมึดนั่นเองนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เยอะจริง ๆนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของน้องหยกเหมือนกันนะคะ ที่มาเที่ยวงานลอยกระทงแบบนี้นะคะ เชียงตุงนะคะไม่มีการจัดงานลอยกระทงแบบนี้นะคะ แต่ก็จะมีตามสถานที่ต่างๆเนาะอย่างเช่นเมืองยองหรือว่าท่าขี้เหล็กนะคะ ก็มีการจัดลอยกระทงเหมือนกันนะคะ มีงานปอยหรือว่างานตั้งเวทีแล้วก็ร้องเพลงรำวงอะไร หรือว่ารำตามประเพณีเนาะแต่ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นประเพณีลอยกระทงเนาะแต่ที่เชียงตุงเนี่ยไม่มีประเพณีแบบนี้ แต่ว่าท่าขี้เหล็กเมืองยองนี่ก็น่าจะแบบเพิ่งหรือว่าเริ่มทำมานานแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะมีมานานแล้วตามประเทศไทยนะคะ ที่มีการลอยกระทงเนาะที่เมืองยองก็จัดใหญ่จัดเวทีใหญ่มากเลยนะคะ เคยไปเห็นครั้งหนึ่งก็โอ้โหใหญ่จริงๆอะ่ะ แต่ที่เชียงตุงเนี่ยก็จะมีงานปอยเลินเจงนะคะ ก็ตามพระธาตุต่างๆ อย่างเช่น พระธาตุหนองม้าแบบนี้นะคะ ก็จะจัดงานปอย เขาเรียกว่าอะไรสวดมนต์หรือว่าอะไรตามประเพณี ปอยเลินเจงนะคะ อย่างเช่น วัดพระเจ้าล้านตองอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ทำจากกระดาษอุ้ยหวย หวยหวยทั้งใบเลย ทำจากใบหวยนะเนี่ย ใบหวยพรุ่งนี้รวย อันนี้เขา <laughs> ใบหวยที่เขาซื้อ ทำได้สวยมากนะคะทำจากกระดาษเองนะคะ นี่สามารถนำมาเป็นอาชีพได้นะ กระดาษที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่ากระดาษที่อย่างเช่นใบหวยเนี่ยเราซื้อมามันก็ทิ้งเปล่าๆเนาะก็เก็บไว้นะคะเอามาทำแบบเป็นลอยกระทงมาทำแบบเป็นดอกไม้อะไรแบบนี้ได้เนาะซึ่งสวยงามมากอะตรงนี้นะคะ ก็เก่งมากเลยที่แบบว่ามีการแบบทำเอากระดาษเอาสิ่งที่ไม่ใช้แล้วก็เอามาทำเป็นสิ่งที่จำเป็นที่แบบว่าในงานปอยในงานลอยกระทง หรือว่าในงานสำคัญอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะทำได้หลาย ๆ แบบเลยนะคะ กระดาษก็นำมาทำเป็นหงส์หรือว่าเป็นเป็ดเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ความสามารถแต่ละคนว่าจะทำออกมาได้แบบไหนนั่นเองนะคะทำไมนะคะประเทศไทยถึงมีการจัดงานลอยกระทงแบบนี้ทุกๆปีนะคะ เห็นเขาบอกว่า เป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินนั่นเองนะคะ ที่เชียงตุงมีกฐินไหม ไม่ค่อยจะเห็นมีชาวเชียงตุงนะคะ ออกมาแบบทำแบบทอดกฐินกันตามหมู่บ้านหรือว่าตามอะไรต่างๆ ตามสถานที่ตามวัดเนาะไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนมากเราก็จะเห็นชาวเมียนมาเนาะที่แห่กฐินรอบๆเมืองเชียงตุงอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ารอบๆหนองตุงนะคะ เราจะเห็นกันเนาะแต่ว่าชาวไทยขืนไม่แน่ใจว่ามีการทอดกฐินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครดูก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ ส่วนมากก็จะมีผ้าป่าอะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้นะคะใหม่กับน้องหยกก็พาทุกคนมาเที่ยวอีกงานหนึ่งนะคะ ก็ตรงวัดวิเศษมณีนั่นเองนะคะ ตรงใกล้ๆถนนเลยนะคะ ตรงนี้เข้ามาก็จะมีการจัดเวทีนะคะ ให้นักเรียนนักศึกษาเนาะมาประกวดบนเวทีเขาเรียกว่านางงาม
กำลังใจของใหม่ได้แผ่มาเยอะมากๆเลยนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ นางงามนพมาศหรือเปล่า <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตรงนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะจริงๆนะคะ
ในรอบของการแสดงความสามารถพิเศษกันเลยนะครับ
ตรงวัดป่าหมึดเมื่อกี้นะคะ การขายกระทงค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยเนาะหาซื้อไม่ค่อยมีนะคะ แต่พอมาวัดวิเศษมาเนี่ยจะมีขายแบบขนมแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นขนมก็คือ ลงในน้ำลำคลองอะไรต่างๆ ก็น้ำจะไม่ค่อยเสีย แล้วก็คือมันจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมมากกว่านะคะ ถ้าเป็นขนมก็คือบางทีมีบกมีปลาอะไรก็ ปลาก็กินขนมไปแบบนี้นะคะ เดินไปเดินมานะคะ ก็ไปเจอของชอบนะคะ ก็คือข้าวกั้นจิ้นหรือว่าข้าวใส่เลือดนั่นเองนะคะ
ด้วยนะครับน้อง
ค่ะ ตอนนี้นะคะข้าใหม่ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงานลอยกระทงนะคะ ที่ข้างหน้าเนี่ยก็คือป่ายางนั่นเองนะคะ ไปชมพร้อมกันนะคะ
งานลอยกระทงที่ป่ายางนะคะ ของขายเยอะมากเลยนะคะสองข้างแบบทางเลยโอ้โห เต็มยาวไปถึงวัดนุ่นเลยนะคะ แล้วเราก็ไปเจออ้อยเสียบนะคะ ซึ่ง ทำให้คิดถึงเชียงตุงสมัยก่อนนะคะ เพราะว่างานปอยเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเอาอ้อยเนาะไปเหลาๆแล้วก็ไปอีดเนาะเป็นแว่นๆแล้วก็เอาไปขายที่งานปอย หรือว่างานปอยอะไรต่างๆ ตามวัดแบบนี้นะคะ งาน อย่างเช่นงานเดินเจ๋ง ไปขายที่วัดหนองม้าแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนใหม่ก็เป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็กเลยเนาะก็นำอ้อยนี่แหละนำอ้อยตามบ้านที่เรามีนะคะ ก็เอามาเหลาเหลาเหลาให้มันเริ่มให้มันเขาเรียกว่าอะไรเอาเหลาเปลือกออกเนาะ แล้วก็เอามาเสียบขายไม่ได้เสียบแบบนี้ด้วยนะ เสียบเป็นไม้เดียวแล้วก็เป็นป้องเป็นป้อง เรียงลงมาเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คิดถึงสมัยก่อนนะคะ อีกอย่างนะคะ ใหม่เป็นคนชอบกินบะหมี่เกี๊ยวแห้งมากๆเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เห็นทีไรก็อยากจะกินนะคะ เดี๋ยวลองไปสักกล่องหนึ่งนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ดูน่าทานมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทุกๆปีนะคะ คนเยอะแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าใหม่มาตั้งแต่ 5-6 ปีที่ผ่านมานะคะ คนไม่ค่อยเยอะขนาดนี้เนาะ มาแบบลอยกระทงแป๊บนึงก็กลับบ้านแล้ว ไม่ค่อยแบบเดินรอบๆดูอะไรแบบนี้เนาะ แต่โห มาปีนี้นะคะ คนเยอะแล้วก็แน่นมาก ยิ่งดึกยิ่งเยอะนะคะ ยิ่งดึกยิ่งคนแบบกลืนมากเลยนะคะ ดูนะคะ ผู้คนหลั่งไหลมาจากที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ เยอะจริงๆ ไม่รู้ว่าปีที่แล้วเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าปีที่แล้วใหม่ก็อยู่ที่เชียงตุงเนาะ ไม่ได้มางานแบบแม่สาย ไม่ได้มางานลอยกระทงที่แม่สายนั่นเองนะคะ ปีที่แล้วนี่รู้สึกไปที่ไหนอะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ รู้สึกจะอยู่เชียงตุงหรือไม่อยู่เชียงตุงก็อยู่ท่าเรือนะคะ แต่พอมาเห็นประเทศไทยคึกคักขนาดนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ คือมันเราไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้วเนาะ พอเรามาเห็นเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ พ่อค้าแม่ขายเนาะ ต่างคนก็มาออกมาทำงานแบบออกมาขายของมันก็ขายดีมากเลยนะคะ คนคึกคักแบบนี้นะคะ ก็สามารถแบบกระตุ้นเศรษฐกิจแม่สายได้ดีมากเลยนะ การจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ สามารถมีรายได้จากงานปอย หรือว่างานลอยกระทง หรือว่างานกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น งานวัด งานบุญ งานทอดกฐินเนี่ย ที่แม่สายเนี่ยมีแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ น้องหยกของเราก็หลับคาที่เลยนะคะ กินไก่ทอดยังไม่ทันเสร็จเลยหลับแล้วนะคะ ทำให้รู้สึกคิดถึงสมัยตอนเด็กๆเนาะ พ่อกับแม่ก็พาเราไปเที่ยวงานปอยต่างๆ แบบนี้ในเชียงตุงเหมือนกันนะคะ สมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะเดินไป ถ้าเกิดใกล้ๆหมู่บ้านนะ อย่างเช่น หมู่บ้านหนองม้าเนี่ยก็เดินไปนะคะ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดไกลๆหน่อย อย่างเช่นงานปีใหม่ไตแบบนี้นะคะ ก็จะขี่โทรจีหรือว่าขี่ เขาเรียกว่าอะไร ขี่ล้อวัวนะคะ ไปถึงในเมืองนะคะ เพื่อไปดูงานปอยปีใหม่ไต หรือว่างานแข่งขันกันนะคะ สมัยก่อนนะมีแบบว่าโรงหนังกลางแปลงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ พ่อกับแม่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ตรงข้างๆที่เป็นทุ่งนาใกล้ๆบ้านใหม่นะคะ ที่เป็นวัดเจดีย์หนองผานะ แข่งขันนะคะ จัดทำด้วยเจ้าฟ้านะคะ ก็จะมีเจ้าฟ้ามานั่งดูการแข่งขันอะไรต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าปอยเรือนเจ๋งเรือนมนนี่แหละนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะหยกก็หลับแล้วนะคะ ไม่สะดวกในกินที่ในงานนั่นเองเนาะ ก็ซื้อมากินกันที่บ้านนะคะ ก็คือของชอบก็คือข้าวกั้นจิ้นนั่นเองนะคะ ที่เชียงตุงก็มีขายกันแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะซื้อข้าวกั้นจิ้นเนี่ยที่แบบว่าอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำอ้อยนะคะ <laughs> แล้วก็ของกินต่างๆที่เราชอบนะ เราก็ซื้อมากินกันที่บ้าน มาให้แม่เฒ่าแล้วก็ให้คุณยายทานที่บ้านกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ